นะครับตัวนี้ก็เป็นสีขาว แต่ว่าพี่ๆสามารถสั่งได้นะฮะจะเป็นตัวรูปกระทิงหรือรูปม้าเนี่ยสามารถเพิ่มเติมได้และทำสีได้ด้วยนะฮะและตัวถัดมาครับสำหรับชิ้นนี้นะครับเป็นตัวชิ้นกระจังหน้า เรียกว่าไฟสิวนะฮะหรือไฟสามจุดนั่นเองนะครับแล้วแต่ว่าจะเรียกแบบไหนเนาะอันนี้ก็จะทำให้ตัวกระจังเนี่ยโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะมาดูด้านข้างกันบ้างสำหรับด้านข้างเนี่ยไฟหน้าของเขาเนี่ย Next Gen นะฮะก็จะเป็นนูนเลยนะฮะออฟเซ็ตเนี่ยใหญ่เลยนะครับหกสิบสี่แต่ว่าหน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ สิบสอง นะฮะรัดด้วยยางตัวนี้เป็นยางคอสมิกครับเป็นยาง เอ็ม ที นะฮะก็จะเป็นดอกบ้างสวยๆแบบนี้ฮะซีรีส์ยางอยู่ที่ สามสิบสองนะครับมาพร้อมกับไฟบาร์นะฮะแนวยาวด้านหน้าตรงนี้ built-in เข้ามานะฮะพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี ด้านข้าง สอง จุดนะฮะแล้วก็มีสัญลักษณ์ Hamer นะฮะตัวนี้พร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี ด้านข้างอีก สอง จุดก็จะออก เขียวๆหน่อยนะฮะดุๆแบบนี้เลยนะฮะสามารถเลือกได้นะฮะเป็นรูปแรดหรือว่าเป็นรูปกระทิงหรือว่าอะไรสามารถดีไซน์ได้นะฮะด้านหลังก็ใส่สติ๊กเกอร์ สี่คูณสี่ นะฮะนี่ตัวนูนนะครับติดตั้งเข้ามานะครับเป็นคำว่า Ranger นะครับจากเดิมที่เป็นตัวเว้านะฮะอันนี้ก็ใส่เป็นสีดำนะครับก็จะดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนกันชนท้ายเนี่ยจะเป็นกันชนท้ายสี สวัสดีครับผมพบกับผมเต๋าฟอร์ดนะครับเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้มาในช่อง YouTube เต๋าฟอร์ดออโต้คาร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเต๋ามี ดี บี แอล XLT Gear Auto Next Gen นะครับคันนี้เป็นชุดแต่งออฟโรดทั้งคันเลยนะครับเดี๋ยวเต๋าพามาชมว่าคันนี้เนี่ยตกแต่งอะไรกันบ้างสำหรับรายละเอียดตัวรถนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น XLT Next Gen Gear Auto นะครับราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพี่ๆเลือกได้เลยนะฮะหรือรุ่นอื่นๆก็มีสามารถแต่งได้เหมือนกันหมดนะฮะทุกรุ่นเลยนะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับตกแต่งยก สอง นิ้ว และรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวเต๋าพามาชมเจาะกันทีละรายการเลยว่าแต่ละชิ้นเนี่ยตกแต่งอะไรกันบ้างสำหรับด้านบนเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าสกู๊ปฝากระโปรงทรงฟิตนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวสี two-tone นะครับก็จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านนะฮะสำหรับสีดำด้านเนี่ยก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวช่องลม ตัวนี้จะเป็นช่องลมหลอกนะครับและด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นมิติเหลี่ยมสันนูนขึ้นมานะฮะเหลี่ยมๆแบบนี้สองข้างขนาบสองข้างนะครับก็จะทำให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นแล้ว texture ด้านด้านข้างตัวนี้ จะเป็นตัวช่องลมหลอกเช่นกันนะฮะก็จะดูเป็นตัวออฟโรดมากยิ่งขึ้นดูดุดันมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญเลยด้านหน้าตัวนี้ฮะ พื้นเนี่ยจะเป็นสีดำเนาะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัวรูปแรดนะครับตัวนี้ก็เป็นสีขาวแต่ว่าพี่ๆสามารถสั่งได้นะฮะจะเป็นตัวรูปกระทิงหรือรูปม้าเนี่ยสามารถเพิ่มเติมได้และทำสีได้ด้วยนะฮะและตัวถัดมาครับสำหรับชิ้นนี้นะครับเป็นตัวชิ้นกระจังหน้าขนาดใหญ่เนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวคล้ายๆแรปเตอร์เลยฮะสำหรับด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวอักษร F O R D ใหญ่ๆเป็นตัวอักษรนูน สาม ดี นะฮะและที่สำคัญนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นกริลรังผึ้งนะฮะตัวนี้ก็สามารถระบายความร้อนแล้วก็ สามารถ flow ลมได้ดีนะครับสำหรับตัวด้านหน้าตัวนี้และ built-in ตัวไฟเสริมเข้ามาด้วยนะฮะสำหรับตัวนี้เป็นเป็นไฟสีส้มนะฮะเขาเรียกว่าไฟสิวนะฮะหรือไฟสามจุดนั่นเองนะครับแล้วแต่ว่าพี่ๆจะเรียกแบบไหนเนาะอันนี้ก็จะทำให้ตัวกระจังเนี่ยโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะมาดูด้านข้างกันบ้างสำหรับด้านข้างเนี่ยไฟหน้าของเขาเนี่ย Next Gen นะฮะก็จะเป็นตัว แอล อี ดี นะครับสำหรับรุ่น XLT นะครับมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime วิ่งกลางวันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟวิ่งตอนกลางวันเนาะแต่ว่าตัวนี้อัปเกรดเพิ่มเติม built-in ตัวไฟ แต่งเข้ามาเพิ่มนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นไฟสเต็ปจากเดิมๆของเขาเนี่ยเป็นไฟแสงสีขาวเนาะแต่ยังยังไฟยังไม่วิ่งนะฮะแล้วตัวนี้ก็ built-in เพิ่มมาเห็นไหมฮะจะเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะฮะและที่สำคัญเลยด้านบนฮะตัวนี้ครอบไฟหน้าเข้าไปนะครับก็เข้ารูปพอดีเลยตัว C แบบนี้นะฮะมีตัวอักษรคำว่า Ranger ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยดูดุดันมากยิ่งขึ้นตัวไฟเนี่ยดูคมนะฮะและตัวด้านล่างครับตัวนี้นะฮะสำหรับตัว XLT เนี่ยไฟตัดหมอกของเขาครับเป็นไฟฮาโลเจนนะฮะเป็นไฟหลอดนั่นเองนะพูดง่ายๆนะฮะแต่ว่าดีไซน์ texture ของเขาเนี่ยจะครอบไปด้วยสีโครเมียมด้านหน้าตัวนี้นะฮะก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยดู ดุดันแล้วก็ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นเนาะสำหรับสีประจำของ XLT ก็คือสีโครเมียมตัวนี้เลยนะครับมาดูด้านข้างกันบ้างสำหรับด้านข้างเนี่ยจะเป็นตัวซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะฮะจากเดิมเนี่ยจะเป็นสามนิ้วเนาะอันนี้เราครอบเข้าไปเลยนะครับก็จะเป็นตัวซุ้มล้อนะครับมีหมุดด้วยนะจะเป็นซุ้มล้อสไตล์ออฟโรดแล้วก็จะทำให้ตัว body เนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อรับกับตัวอะไรนะฮะมาดูตัวล้อแม็กเราดีกว่านะฮะล้อแม็กขั้นเทพตัวนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับลายสวยๆแบบนี้เป็นงานของออฟโรดเลยนะฮะออฟเซ็ตเนี่ยใหญ่สุดเลยนะครับลบสี่สิบสี่แต่ว่าหน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่สิบสองนะฮะรัดด้วยยางตัวนี้เป็นยางคอสมิกครับเป็นยาง เอ็ม ที นะฮะก็จะเป็นดอกบ้างสวยๆแบบนี้ฮะซีรีส์ยางอยู่ที่สามสิบสามคูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับก็จะเป็นยางใหญ่นิดนึงนะครับแล้วก็ดอกบ้างค่อนข้างใหญ่ตัวนี้นะครับเป็นตัว เอ็ม ที ลุยได้ ดีเลยทีเดียวนะฮะมาพร้อมกับตัวด้านบนครับตัวนี้ก็ยกตัวรถขึ้นมาสองนิ้วนะฮะพร้อมกับตัวปีกนกอันนี้จะเป็นปีกนกเดิมแล้วก็โช้คเดิมนะครับสำหรับคันนี้แต่ว่าใส่ก้อนรองด้านหน้าไปนะฮะสองนิ้วด้านหลังสองนิ้วก็ยกตัวรถขึ้นมาจัดทรงให้ดูดีนะฮะแล้วก็จัด fitment ให้ล้นๆนิดนึงนะครับสำหรับตัวรถตัวนี้แล้วก็ด้านข้างครับตัวนี้นะครับแก้มด้านข้างของเขานะครับจะเป็นสัญลักษณ์คำว่าเทอร์โบหรือเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะฮะตัวนี้กำลังแรงม้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดสี่ร้อยห้านิวตันเมตรนะครับตัวนี้ก็จะครอบตัวชุดแต่งเพิ่มเติมเข้าไปนะฮะตัวนี้ก็จะทำให้ดูใหญ่ขึ้นนะครับสำหรับชุดครอบด้านบนก็ครอบเป็นตัวกระจกเหมือนกันนะฮะจากตัวเดิมเนี่ยจะเป็นสีขาวนะฮะอันนี้ก็จะครอบสีดำด้านเข้าไปนะครับก็ทำให้ตัวรถดุดันมากยิ่งขึ้นพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวฮะ ไฟเลี้ยวตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวตัวใหม่ Next Gen เนาะก็เป็น แอล อี ดี แล้วนะฮะก็จะเป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้เลยนะฮะจริงๆด้านในจะเป็นสีส้มนะฮะอ่าแล้วก็แต่ว่ากรอบของเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับเป็น แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็มาดูตัวด้านบนกันหน่อยด้านบนเนี่ยจะเป็น solar roof ครับหรือว่าตะแกรงหลังคานั่นเองนะครับมาพร้อมกับไฟบาร์นะฮะแนวยาวด้านหน้าตรงนี้ built-in เข้ามานะครับพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี ด้านข้างสองจุดนะฮะแล้วก็มีสัญลักษณ์ Hamer นะฮะตัวนี้พร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี ด้านข้างมีอีกสองจุดเช่นกันนะฮะด้านนู้นก็มีอีกจุดหนึ่งเนาะแล้วก็ตัวนี้ครับที่สำคัญเลย built-in นะฮะเข้ามาบนตัวตะแกรงหลังคาบนรถเนี่ยนะครับก็สามารถใส่สิ่งของแล้วก็ยึดเต็นท์ได้นะฮะตัวนี้นะครับและที่สำคัญนะตัวนี้ก็ใส่กันสาดนะครับเบ้ารองมือจับติดตั้งเข้ามาให้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ดีไซน์นะครับสำหรับตัวสติกเกอร์เนี่ยดีไซน์พิเศษนะครับเป็นรูปแรดด้านหน้าเนาะตรงประตูด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นรูปแรดสีออกเขียวๆหน่อยนะฮะดุๆแบบนี้เลยนะฮะสามารถเลือกได้นะฮะเป็นรูปแรดหรือว่าเป็นรูปกระทิงหรือว่าอะไรสามารถดีไซน์ได้นะฮะด้านหลังก็ใส่สติกเกอร์สี่คูณสี่นะฮะลายสัตว์โคนมีคำว่า Wildtrak Off-Road ด้วยนะครับและตัวด้านหลัง และตัวด้านล่างตัวนี้ครับจะเป็นตัวบันไดนะฮะอันเก่าเอาออกเลยนะฮะตัวนี้เราก็ใส่ตัวบันไดเป็นบันได Hamer นะฮะก็จะดูดูๆแบบนี้ฮะมีไฟส่องพื้นมาด้วยนะฮะเวลาเราเปิดประตูเนี่ยตัวนี้ก็ติดตั้ง built-in เข้ามานะครับดีไซน์ก็จะดุดันแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวพามาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับสำหรับด้านหลังเนี่ยก็ใส่ตัว Hamer เหมือนกันสำหรับตัว roll bar นะฮะตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับก็จะเป็น roll bar สั้นเนาะอันนี้จะเป็นตัวท็อปอันนี้เขาเรียกว่า roll bar Warrior นะครับด้านบนจะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยแล้วก็ไฟ แอล อี ดี นะครับสองข้างนะครับตัวนี้จะ built-in กับตัวไฟถอยนะฮะก็เวลาถอยเนี่ยไฟ แอล อี ดี ก็จะส่องมาด้านหลังตรงนี้ก็สามารถเป็นตัวไฟถอยได้ด้วยนะครับสำหรับตรงนี้แล้วก็ด้านบนครับตัวนี้นะฮะใส่ตัว roller shutter นะครับตัวนี้เป็นงานของ Hamer นะฮะเป็นตัวปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆ built-in เข้าไปนะครับตรงรุ่นนะครับแล้วก็รุ่นอื่นก็สามารถใส่ได้นะครับสำหรับตัว roller shutter สี่ประตูใส่ได้ทุกรุ่นเลยนะครับและที่สำคัญเลยด้านหลังพามาดูตรงนี้หน่อยสำหรับด้านหลังเนี่ย เบ้ารองมือจับเนี่ยจะใหญ่ขึ้นนะครับสำหรับรุ่น Next Gen นะครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะเวลาเราเปิดจับเนี่ยค่อนข้างที่ใหญ่แล้วก็เต็มมากๆนะครับสำหรับรุ่นเดิมก็จะเป็นตัวเล็กๆนะฮะแต่สำหรับตรงนี้มีเบ้ามาให้ด้วยนะครับใส่ครอบเข้าไปเลยนะฮะแล้วมีโลโก้ Ford ด้านหลังตรงกลางตรงนี้พร้อมกับตัวกล้องถอย built-in เข้ามานะฮะแล้วก็ครอบตัวฝากระบะไปนะฮะเป็นตัว ฟอร์ด นะฮะแล้วก็เว้าโลโก้ตรงกลางนะครับเพื่อให้กล้องนะครับใช้งานได้เหมือนเดิมนะฮะและที่สำคัญเลยนะตัวนี้ตัวนูนนะฮะติดตั้งเข้ามานะครับเป็นคำว่า Ranger นะครับจากเดิมที่เป็นตัวเว้านะฮะอันนี้ก็ใส่เป็นสีดำนะครับก็จะดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนกันชนท้ายเนี่ยจะเป็นกันชนท้ายสี two-tone นะครับเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็มากับสีดำด้านด้านบนก็จะเป็นตัวเซาะร่องแบบนี้นะฮะแล้วก็เป็นบันไดสเต็ปสองชั้นนะครับพร้อมกับตัวไฟส่องป้ายทะเบียนมาให้แล้วก็สำหรับตัวกระบะเนี่ยด้านในก็จะดูใหญ่มากๆนะฮะแต่ว่าตัวนี้ยังไม่มีตัว Easy Lift มาให้นะครับหรือตัวผ่อนแรงมาให้นะสามารถเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับส่วน liner เดี๋ยวใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับสำหรับด้านหลังเนี่ยพื้นที่ใช้งานค่อนข้างเยอะมากๆเดี๋ยวเต๋าพาไปดูด้านในกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะฮะ สำหรับด้านในก็จะคุมโทนด้วยสีดำนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวผ้านะครับวัสดุ soft นะครับพร้อมกับเดินด้ายสีเทานะฮะแล้วก็ดีไซน์ texture ลายกราฟิกหล่อๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัวพักแขนเนี่ยเป็นตัวด้ามมือจับเปิดได้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ดีไซน์ใหม่ล่าสุดเลยแล้วก็จะมีตัวเปิดตัวกระจกทั้งสี่บานนะครับแล้วก็ปรับพับไฟฟ้ากระจกมองข้างนะครับอยู่ตรงนี้ส่วนด้านในนะครับก็จะเป็นตัวเปิดไฟหน้านะครับพร้อม push start ด้านบนนะครับแล้วก็ช่องแอร์ดีไซน์ใหม่ครับตัวนี้ก็เป็นลายรังผึ้งนะครับครอบสีโครเมียมเข้าไปแล้วก็สีดำเงาด้านนอกนะฮะแล้วก็มามาดูตัวพวงมาลัย multifunction ตัวนี้จะเป็นตัวปุ่มกดนะฮะพร้อมกับตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับและที่สำคัญนะครับหน้าจอหน้าปัดนะครับจะเป็นตัวขนาด แปด นิ้วนะครับเป็นหน้าปัดดิจิตอลนะครับตัวนี้ก็ความชัดอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือของผมนะครับเป็นตัวหน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะครับเป็นระบบสั่งงานด้วยเสียงนะฮะและที่สำคัญเลยเป็น Wireless Apple CarPlay Android Auto นะครับและมาพร้อมกับตัวด้านล่างครับแท่นชาร์จไร้สายนะฮะตัวนี้ติดตั้งเข้ามาในรุ่น XLT แล้วด้วยนะครับมาพร้อมกับตัว Type C และ USB นะครับและคันเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับมาพร้อมกับตัว shift เกียร์นะครับบวกลบนั่นเองนะฮะส่วนตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับแต่ว่าพี่ๆสามารถอัปเกรดได้สำหรับเบาะหรือใครชอบเป็นเบาะผ้าก็จะเหมาะสมมากๆเลยนะครับสำหรับตัวรุ่น XLT ตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านในจะห้องห้องโดยสารเนี่ยจะใหญ่โอโถงมากๆนะครับสำหรับรุ่น Next Gen นะฮะนั่งได้สะดวกสบายนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากถ้าใครได้ไปนะครับคันนี้หล่อจริงๆนะครับแต่งดุดันมากๆหรือพี่อยากออกรุ่นอื่นนะฮะก็ได้เหมือนกันนะครับแต่งได้เหมือนกันทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับชุดแต่งออฟโรดแบบนี้นะครับล้อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครสนใจนะครับอยากได้ทรงอเมริกาหรือออฟโรดนะครับติดต่อมาในช่อง YouTube หรือเพจ Ford เกษตรนวิน by เต๋าฟอร์ดนะครับหรือในช่อง YouTube เต๋าฟอร์ดออโต้คาร์นะครับในช่องนี้แล้วกันนะฮะถ้าพี่ๆสนใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไอเต่าด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปกับตัว XLT คันสีขาวแต่งออฟโรดคันนี้ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ